ทุกคนนะครับ วันนี้มาอยู่กับช่อง Byก๊อฟ สายรีวิวนะครับ วันนี้มีอีกหนึ่งที่มารีวิวนะครับ คือไส้กรอกนะครับ ของป้าแอ๋วนะครับสูตรดั้งเดิม รสชาติ ยอดความอร่อย หอมเครื่องเทศ นุ่มนะครับ ครับที่อื่นเขาขายกัน10 บาทนะครับไม้ขนาดนี้10 บาทนะฮะ แต่ที่นี่เขาขายกัน5 บาท ไม้ละ5 บาท มีที่เดียวที่นี่นะครับ ที่ บ้านปางตาไวนะครับ นี่นะครับ ไม้ละ5 บาท ดูเรื่องรสชาติกัน ครับมาดูเรื่องรสชาติกันว่าจะเป็นยังไง นุ่มอร่อยครับ ก็ เครื่องเทศ อร่อยมากเครื่องเทศหอม เครื่องเทศ ความกลมกล่อมนะครับ ไม้แค่5 บาท ที่อื่น10 บาทเลยนะครับ ที่อื่นนี่10 บาทเลย ที่นี่5 บาท ไส้กรอกป้าแอ๋ว แน่นอน